สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Bellius Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับคูคิสาย Luck เก้าสิบเก้า นะครับ เป็นสายการเล่นที่เบลเพิ่งเล่นไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็เลยต้องการเอามาเผยแพร่ให้ทุกคนได้ดูกันนะ มันเป็นสายการเล่นที่ค่อนข้างง่ายนะครับ ฟาร์มได้ค่อนข้างหลากหลาย map นะ ไม่ว่าจะเป็นแพ้ขวด ดับเพลิง คนคุก หรือว่าจะเป็น Stalactic Golem ก็สามารถฟาร์มได้เหมือนกันนะครับ เป็นสายการเล่นง่ายๆ ที่ไม่ต้องทำของอะไรเยอะแยะมากมายครับ แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะเล่นเป็น Paladin ด้วยนะครับ เล่นเป็นเพียงแค่ Crusader ก็เพียงพอแล้วนะสำหรับวิธีการเล่นนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะว่าคูคี Luck เก้าสิบเก้า เนี่ยอัพ status กันยังไง build skill แบบไหน สวมใส่ไอเทมยังไงนะครับ คลิปนี้เรามาดูกันครับ สำหรับทางด้าน status นะครับเบลยืนพื้นไว้เป็น Strength สามสิบ AGI เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า นะครับ แล้วก็ Luck เก้าสิบเก้า สำหรับใครที่อยากจะผสม auto spell ก็สามารถอัพ INT เพิ่มได้เหมือนกันนะครับ เหตุผลที่ผมต้องอัพ AGI เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ก็เพราะว่าเราทำ Attack Speed ได้ไม่ตายตัวนะครับ กับการจะทำ Attack Speed หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็คือตามงบของเราอะเนาะ สมมุติว่าเรามีหูซิกรันใส่ มี costume เอ เอส พี ดี ใส่ หรือว่าจะมีไอเทมชิ้นอื่นๆ ที่มันสามารถเพิ่ม เอ เอส พี ดี ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เราก็อาจจะได้อัพ AGI แค่ เจ็ดสิบ อะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเราจะเล่นแบบฟรีสุดๆเลยไม่ใส่ปีก เอ เอส พี ดี ไม่ใส่หูซิกรัน หรือว่าไอเทมอื่นๆ อาจจะต้องกด AGI ไปจนถึง แปดสิบห้า นะครับ ทางด้าน skill นะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่เป็นอาชีพ Swordsman เนาะ อัพ Increase เอช พี Recovery Level สิบ ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วย Bash Level สิบ Endo Level สิบ นะครับผม ส่วนที่เหลือเราจะลงอะไรก็ได้นะครับ ตามใจเรา ส่วน skill ของ class Crusader Paladin เนี่ย อันดับแรกเลยนะครับ เอา Spear Quicken Level สิบ แล้วก็ Cavalier Mastery Level ห้า นะครับ หลังจากนั้นค่อยไปอัพ Holy Cross Level สิบ นะครับ คือถึงเราจะไม่เคยอัพ dex เลยก็จริงนะครับ เรากด Luck ไป เก้าสิบเก้า เนี่ย ค่า Luck มันจะเพิ่มค่าฮิตให้เราด้วยนะครับทำให้บางครั้งเนี่ยเราก็ยังจะสามารถใช้ Holy Cross ได้โดนอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วน skill point ที่เหลือเนี่ยลงได้ตามใจชอบเลยนะครับ ทางด้านอุปกรณ์ของสวมใส่นะครับ แน่นอนครับอาวุธขาดไม่ได้เลย เป็นเคียวบาโฟนะครับบวก crit rate ให้เรา สามสิบ ด้านเสื้อใส่เป็นกางเกงในนะครับผ้าคลุมเป็นเสื้อกล้ามนะ ใส่ร่วมกันเราจะได้ AGI บวกมา ห้า หน่วย แล้วก็ flee rate อีก สิบ นะครับ ด้านรองเท้านะครับใส่เป็น Temp Luck นะครับ จะได้เพิ่มค่า crit damage ให้เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าเรากด Luck มา เก้าสิบเก้า ใช่ไหมถ้าเป็นไปได้ก็ไปหาออฟ เอ ดี สิบเปอร์เซ็นต์มาใส่นะครับผม หรือว่าจะเพิ่มเติมเป็น Temp Luck เอ ดี สี่ Lucky Day ก็ได้เหมือนกันครับ ด้านประดับนะครับหนึ่งข้างใส่เป็นแหวน หนึ่ง ปีนะครับ เพื่อจะเอา เอ เอส พี ดี สามเปอร์เซ็นต์อันนี้สำคัญนะ มีผลทำให้ เอ เอส พี ดี เรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้เลย อีกด้านหนึ่งจะใส่เป็นบูตตันก่อนก็ได้นะครับ ด้านหมวกก็ยืนพื้นไว้ก่อนที่หมวกงูนะครับผม ก็จะทำให้เราโจมตีติดคีเบิลนะ เพิ่ม damage เข้ามาพอสมควรเลยครับ ก็ใช้ไอเทมเซตนี้ฟาร์มไปก่อนนะครับ ถ้ามีเงินเมื่อไหร่ก็ให้อัปเกรดเป็นเคียวบาโฟลูใส่การ์ดเปเปอร์นะ ด้านกางเกงในก็เป็นกางเกงใน สาม เอ นะครับ ใส่การ์ดกุ้งแดง เสื้อกล้ามก็เป็น สาม เอ ใส่การ์ดบาโฟจูเนียร์นะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบเสื้อกล้ามกางเกงในนะครับ เพราะว่าใส่การ์ดบาโฟไปแล้วอ่าค่า เอส พี เราจะลดใช่ไหม เราก็อาจจะแก้ไขด้วยการใส่เป็นเสื้อกอบบินนะครับตี monster หนึ่งครั้ง ดูด เอส พี คืนหนึ่งหน่วย แล้วก็ใส่เป็นปีกลุงเพื่อมาเพิ่มค่า เอส จี ที่หายไปก็ได้เหมือนกันนะครับ ของเล่นของเราก็ไม่ได้มีแค่เคียวบาโฟนะครับ ก็มีของเล่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับ Crusader สายนี้ อันดับแรกก็จะเป็นหอกเฮลไฟนะครับ หอกธาตุไฟนะ ใส่ไปตีคนคุกนะครับ หอกอีกอันนึงก็มีหอกเซฟิรัสนะครับ ใส่ไปตีอโนเลียนนะครับ เพราะว่าหอกมันเป็นธาตุลมเนาะ หรือว่าจะเป็นอ่าหอกเจาะก็ได้ครับ ใส่ไปตี Stalactic Golem นะครับ ให้มันติด auto pierce นอกจากนี้ก็จะมีหอกอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ จะเป็นหอกแสงไบโอเนกก็ได้เหมือนกันสำหรับใครที่ชอบแนวทาง auto spell นะครับ แล้วผสม INT ลงไปด้วยเนี่ย อาจจะใส่เป็นแหวนไฟเพิ่มขึ้นมาก็ได้ครับ เปลี่ยนหมวกเป็นหมวกสโมกี้ผ้าคลุมใครที่อัพ INT มาจะใส่เป็นการ์ดกระสาก็ได้ ออก auto spell รัวๆมันไปอีกอย่างครับ เราก็ได้แนวทางการเล่นมาพอสมควรแล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็น skill status หรือของสวมใส่ เดี๋ยวเราไปลอง damage กันนะครับ ตอนนี้ผมก็มี เอส พี ดี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ costume ที่ผมใส่ทั้งหมดก็จะมีปีก เอส พี ดี นะครับ ตากับปากเป็น Change AGI นะ Shadow AGI นะครับ ส่วนกล้ามกางเกงในที่ผมใช้มันเป็นแบบตันนะครับ ใครมีแบบ AGI สามมาใส่อะไรแบบเนี้ยก็อาจจะไม่ต้องใส่ costume ส่วนตาส่วนปากที่เป็น Change AGI นะ ก็มาลอง damage กันที่แพ้ขวดนะครับ สามารถเลือก map แพ้ขวดเป็น map ฟาร์มหลักเลยก็ได้นะสำหรับ Crusader สายนี้ ตอนนี้ก็ไม่ได้เคลือบน้ำนะครับ ใช้หอกเป็นเคียวบาโฟธรรมดา ตีคีเบิลอยู่ที่พันหกเนาะ ไปดูจังหวะถัดไปครับ จังหวะนี้เป็นจังหวะเคลือบน้ำครับ ตีคีเบิลออกมา สองพันสี่ร้อย นะครับ ก็เป็นเคียวบาโฟธรรมดาธรรมดาอันนึง ส่วนถัดไปนะครับ จังหวะสุดท้ายเป็นเคียวบาโฟใส่การ์ดเปเปอร์นะครับ เคลือบน้ำเข้าไปด้วย คีเบิลสามพันสองร้อย เลยนะ วิดูดิผมตีแพ้ขวดแป๊บเดียวเลยนะ กับการคีเบิลสามพันสองร้อย แล้วก็แพ้ขวดเนี่ยมันเป็น monster ที่ดีมากตัวหนึ่งนะครับ drop ทั้ง Yellow Herb drop ทั้ง Blue Herb drop ทั้งขวดด้วยใช่ไหมเป็นตัวรวยอีกตัวหนึ่งเลยนะ ก็ได้ map ฟาร์มเพิ่มอีก map หนึ่งแล้วนะครับสำหรับ Crusader Luck เก้าสิบเก้า ต้นทุนต่ำของเรา ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ